สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเคลียร์คัดชัดเจนค่ะกับดิฉันนันทิยาจิตตโสภาวดีนะคะผ้าไทยโดยเฉพาะผ้าไหมเนี่ยเป็นผ้าที่ทรงคุณค่ามากๆค่ะด้วยกระบวนการในการผลิตกว่าจะได้มาซึ่งเส้นไหมกว่าจะมีการทอจนออกมาเป็นผืนผ้าต้องผ่านกระบวนการที่ซับซ้อนและลึกซึ้งนะคะประกอบกับภูมิปัญญาหลายอย่างกว่าจะออกมาเป็นผืนผ้าผืนหนึ่งเนี่ยนะคะต้องใช้เวลาบางผืนเนี่ยใช้เวลาหลายเดือนเลยทีเดียวแต่ด้วยความที่ทรงคุณค่าของผ้าไหมนี่แหละค่ะสมัยก่อนเนี่ยด้วยความทรงคุณค่าของผ้าไหมผ้าไหมก็เลยถูกหยิบขึ้นมาใส่เฉพาะในช่วงเวลาที่มีความสำคัญมากๆในชีวิตเท่านั้นแต่ว่าในยุคปัจจุบันมีความพยายามที่จะพัฒนาแล้วก็ส่งเสริมนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดีไซน์เรื่องของรูปแบบให้ผ้าไทยสามารถใส่ได้ทุกวันแล้วก็ใส่ให้สนุกได้ตอนนี้ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากในแคมเปญผ้าไทยใส่สนุกเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ช่วงเวลาวันนี้ค่ะคุณผู้ชมตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สองธันวาคมจะมีงานออกร้านที่ทำให้เราได้เข้าถึงผ้าไทยได้ง่ายยิ่งขึ้นและใส่ผ้าไทยให้สนุกได้ในทุกวันกับงาน Silk Festival สองพันยี่สิบสี่ สู่การพัฒนาที่ยั่งยืนงานนี้จะมีไฮไลท์อะไรที่น่าสนใจกันบ้างเราพูดคุยกันเลยนะคะกับท่านรองอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนค่ะท่านรองวรงค์แสงเมืองสวัสดีค่ะท่านรองค่ะ
สวัสดีครับครับ
ท่านรองค่ะงาน Silk Festival เนี่ยอยากให้ท่านรองได้เล่าที่มาที่ไปก่อนนะคะว่างานนี้จัดขึ้นมาเป็นกี่ปีแล้วแล้วก็มีที่มาที่ไปยังไงมีความตั้งใจยังไงบ้างคะ
ครับ ที่มาของการจัดงาน Silk Festival สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็เริ่มต้นมาจากที่กรมการพัฒนาชุมชนนะครับกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยเนี่ยได้น้อมนำแนวพระดำริของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีราชกัญญา ตามพระดำริผ้าไทยใส่สนุกคือความสุขที่เลือกได้ใช้ศิลปะหัตถกรรมไทยเพื่อให้รายได้กลับสู่ชุมชนส่งเสริมและกระตุ้นผ้าไทยนะครับ ให้เป็นทันสมัยสู่สากลมีความเท่าเทียมกันและก็ทุกเพศทุกวัยสามารถสวมใส่ได้นี่นะครับรวมทั้งเป็นเรื่องของการ ฟื้นคืนภูมิปัญญาผ้าไทยในภูมิภาคต่างๆที่กำลังสูญหายไปเราเริ่มดำเนินการโครงการนี้มาตั้งแต่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในผ้าไทยสนุกที่เป็นในในพระดำริของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ
อืม ค่ะ
เจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนกัญญานะครับตั้งแต่จนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปัจจุบันนะครับซึ่ง ในการดำเนินการเนี่ย จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เราก็ได้ดำเนินการโครงการผ้าไทยแสนสนุกที่ท่านพระราชทานลายผ้านะครับถึงลายขอสิริวัณวลีที่เป็นที่โด่งดังเป็นที่นิยมชมชอบและตอนนี้ก็ยังขายยังเป็นที่ยังฮิตอยู่นะครับ
โอ้โด่งดังมาก ค่ะ
ฮะ ก็ทำมาจนระยะหนึ่งนะครับตั้งแต่ปีหก หกสาม หกสี่ แล้วก็พอถึงหกห้าเนี่ยมันก็มีผลงานเป็นที่ประจักษ์แล้วก็ เราสามารถที่จะเอ๊ะอย่างนั้นเราก็จะเพื่อเป็นการ แสดงจัดแสดงผลงานที่เราดำเนินการ ตามพระดำริของของของพระองค์หญิงของเราเนี่ย ก็เลยเริ่มมีการมี คิดว่าจะต้องจัดงาน เทศกาลผ้าผ้าไหม นะเทศกาลไหมไทยนะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นครั้งแรกที่เราได้เริ่มเริ่มดำเนินการจัดนะครับภายใต้ชื่องาน เทศกาลไหมไทย สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไทย Silk Festival สองพันยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็พอครั้งที่สองครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ภายใต้ชื่องาน Silk Festival สองพันยี่สิบสาม สู่การพัฒนาที่ยั่งยืนและปีนี้เป็นปีที่สามนะครับ
อืม ค่ะ
ก็จะก็ใช้ในชื่องาน Silk Festival สองพันยี่สิบสี่ สู่การพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับ
อืม
ซึ่งซึ่งซึ่งในงานนี้ก็จะเป็นงานที่เราที่ผมนำเรียน วัตถุประสงค์หลักๆก็คือเราจะเป็นการสรุปผลจัดแสดงผลการดำเนินงาน ตามโครงการผ้าไทยใส่สนุก ในภายใต้พระดำริของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเนี่ยนะครับ มาจัดแสดงและก็ ที่เป็นไฮไลท์ก็คือเรื่องของการที่จะ มีการแสดงแสดงแฟชั่นอะไรต่างๆเดี๋ยวรายละเอียดเราจะได้คุยกันอีกอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ซึ่งซึ่ง จากการดำเนินงานต่างๆเนี่ยมันมัน ที่กรมการชุมชนเนี่ยได้สนองพระดำริของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนกัญญาแล้วเนี่ยมันทำให้ประสบความสำเร็จนะครับ เนื่องจากจาก จากเดิมที่ผ้าไทยที่เราจะขายได้อยู่ปียอดปีหนึ่งประมาณสามร้อย สี่ร้อยล้านอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
จนปัจจุบันตั้งแต่ปีที่เราเก็บยอดจำหน่ายมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงปัจจุบันเนี้ย นะวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยตอนนี้เรามียอดจำหน่ายในตามโครงการผ้าไทยใส่สนุกเนี่ย เจ็ดหมื่น กว่า เจ็ดหมื่นหกพัน ล้านนะครับฮะฮะ
โอ้โฮคืออันนี้เห็นชัดเจนเลยนะคะว่าแคมเปญนี้สำเร็จจริงๆอืม
ใช่ครับมันเป็นเป็นตัวเป็นครับ ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็มันทำส่งผลมันไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าผ้าไทยไอ้ ผ้าไทยเนี่ย มันมันมันคนมีผู้ได้รับประโยชน์โดยตรงอยู่ประมาณอยู่ประมาณ สามแสนกว่าครอบครัว นะครับแล้วก็
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วมันมีมากกว่านั้น มันมีทั้ง
ค่ะ
นะคนช่างตัดเย็บ
อ๋อ
คนปลูกหม่อน คนเลี้ยงไหมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คนตัดออกแบบดีไซเนอร์อะไรต่างๆ
ที่อยู่ในกระบวนการทั้งหมดตั้งแต่เริ่มต้นอืม
กระบวนการนี้มันก็โอ้โหทั้งหมดใช่ครับ ซึ่งอาจจากนั้นเรายังยังข้อมูลเราอาจจะไม่ถึงแต่มันมีมากกว่านั้นนะครับจริงๆแล้วมันก็สามารถที่จะ
ค่ะ
โอ้โหช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจไทยได้ได้เยอะเนื่องจากว่า ผ้ามันเป็นปัจจัยสี่หนึ่งในปัจจัยสี่ที่ที่เราจะเป็นเครื่องแต่งกายนะครับ
ค่ะ
ที่ทุกคนจะต้องมีต้องใช้นะครับครับ
อืม ค่ะ อย่างงานที่เราตั้งใจจะทำเพื่อเราหวังให้คนไทยได้เข้าถึง หรือแม้แต่คนในชาติอื่นๆได้เข้าถึงความเป็นผ้าไทย
ครับ
แล้วจะนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนเนี่ย อยากให้ท่านได้ขยายความว่าการที่เรามาใส่ผ้าไทยกันมากๆ จะช่วยพัฒนาไปสู่ความยั่งยืนได้ยังไงบ้างคะ
คือคืออย่างนี้นะครับผมขออนุญาตเล่าเท้าความไปนิดนึงนะครับ โครงการผ้าไทยให้สนุกในพระดำริของสมเด็จพระเจ้าเธอเนี่ยนะครับ ท่านท่านก็ ไปส่งเสริมมันมีต้นแบบโครงการอยู่คือโครงการดอนกอยโมเดลนะครับที่ท่านไปส่งเสริม ไปพัฒนาผ้าครามซึ่งที่ บ้านดอนกอย ตำบลสว่างดินแดนอำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครซึ่งสกลนครเราก็รู้แล้วเป็นเมืองเมืองแห่งคราม
เมืองแห่งผ้าคามค่ะค่ะ
เมืองครามนะครับ จากผ้าครามที่เป็นสีออกเข้มครามเข้มดำจนถึงเกือบดำเนี่ยที่ที่ แม่แม่ป้าป้าหรือผู้ ชาวชาวไร่ชาวสวนก็ชาวนาเนี่ยเขาใส่ไปทำนานะครับ เปลี่ยนมาเป็น จากพริกเก็บจากสีเข้มๆมาเป็นสีฟ้าอ่อนสีรุ่นที่ดีจนและลวดลายจากเดิมที่จิกลายลายลาย ลายที่ตั้งของชาวบ้านนะครับที่เป็นลายใหญ่ๆก็พัฒนาเป็นลายเล็กๆลายให้ทันสมัยยิ่งขึ้นโดยการส่งผู้เชี่ยวชาญลงไป
อื
ไปไป
ม
คุยไปถ่ายทอดองค์ความรู้ไปแลกเปลี่ยนความรู้กันระหว่างคนรุ่นเก่าคนรุ่นใหม่เกิดการพัฒนาผ้าทันสมัยยิ่งขึ้นแล้วที่สำคัญคือ
ค่ะ
ไปส่งเสริมให้เกิดเป็นผ้าไทยที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
อ๋อ
กระบวนการผลิตตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำ แล้วก็ปลายน้ำเนี่ย
ค่ะ
จะไม่มีการใช้ ที่เป็นวัตถุดิบวัตถุดิบที่เป็นทำทำลายสิ่งแวดล้อมไม่ใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้น
อืม
นะครับ ไหมก็ต้องเป็นไหมที่ที่ ปลูกเอง
ค่ะ
ผลิตเองเลี้ยงเองนะครับ สีย้อมก็เป็นสีธรรมชาติเอาไปหาเปลือกไม้ไปหาดอกไม้ใบไม้อะไรมา จะก็สอนให้ให้เกิดการ เรียนรู้เรื่องการย้อมด้วยสีธรรมชาติแต่ปัญหาของสีธรรมชาติคือบอกว่า ใส่แล้วสีมันจะซีดสีจะตกแต่ก็มีกระบวนการแลกเปลี่ยนภูมิปัญญากันเอาภูมิปัญญาจาก
ค่ะ
เออทำยังไง สีที่มันจะมันจะทนนานขึ้น ก็ เราสังเกตว่าถ้าตอนเด็กๆเราเล่นต้นกล้วยยางกล้วยติดเสื้อเนี่ย
ค่ะ
ซักออกไหมครับ
ติดนานมากนะคะไม่ออก
ไม่ออกเลยนะครับก็ เอาสีผ้าที่ไอ้ไหมที่ย้อมสีธรรมชาติแล้วแล้วไปฟิกด้วย
<laughs> ยางกล้วย
ยางกล้วยครับ
อ๋อ เหรอคะ
สีจะติดทนนาน
อา
นะแล้วก็ แต่เราก็มีกระบวนการที่จะรับรองว่าซักกี่น้ำกี่น้ำกี่น้ำซึ่งซึ่งซึ่งเป็นเรื่องของการตลาดเนี่ยเป็นที่ยอมรับตลาดเนี่ยก็ใช้พัฒนาจนชาวบ้านเขาโอเคตอนนี้ พอเดิมแต่พอพูดกับชาวบ้านเนี่ยถ้าบอกว่าให้ไปส่งเสริมการใช้สีธรรมชาติ ก็ไม่ ไม่ค่อยมันมันยากอ่ะ
ก็จะนึกไม่ออกใช่ไหม
มันจะยากแล้วก็มันมันยุ่งยากแต่ถ้าบอกทำแล้ว
ค่ะ
ราคาจะดีขึ้นเออเออโอเคโอเค
อื มเริ่มมีแรงบันดาลใจ
รีแรงเป็นใจในการทำนะครับ
<laughs> ค่ะ
ก็อันนั้นก็จะกระบวนการที่ท่าน พิธีกรถามว่า มันจะยั่งยืนได้อย่างไรให้สู่การ พัฒนาที่ยั่งยืนยิ่งใหญ่ ก็คือ ตามโครงการนี้ที่เราบอกแล้วเป็นผ้าไทยที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับเราไป
ค่ะ
ไปส่งเสริมให้เกิดได้รับรับ เครื่องหมาย carbon footprint ครับ
อ๋อ
ซึ่ง carbon footprint ก็คือเรื่องของของการลดการปล่อย
เรื่องความยั่งยืนด้วย
ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก
ค่ะ
สู่ชั้นบรรยากาศ
ค่ะ
เราก็ไปศึกษาว่าถ้าสีเคมี หนึ่งกิโลกรัม
ค่ะ
กับผ้า เราให้ให้อบกนะครับองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกเนี่ย ไปไปเป็นเป็นผู้ไปไปทำการทดลองนะครับ ในทำการศึกษาผ้าสีเคมีหนึ่งกิโล กับผ้า สีธรรมชาติที่ย้อมด้วยไหมเนี่ยผ้าไหมย้อมสีธรรมชาติหนึ่งกิโลเนี่ย กับการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นอย่างไร
อืม
บอกว่า สีเคมีหนึ่งกิโลเนี่ยจะปล่อยก๊าซเรือนกระจกไปสู่ชั้นบรรยากาศอ่ะหนึ่งกิโลกรัมคาร์บอน
ค่ะ
แต่ผ้าผ้า ผ้าที่ย้อมด้วยสีธรรมชาติเนี่ย จะปล่อยแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง
โอ้โหต่างกันเยอะมาก
ก็คือหนึ่งกิโลครับหนึ่งกิโลกรัมคาร์บอนเลยที่ที่จะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ทำให้ผ้าผ้าไทยเราแล้วเขาก็รับรอง carbon footprint
อืม
ก็ทำให้ยกระดับมาตรฐานผ้าไทยเข้าไปอีกอีก
แล้วราคาก็จะสูงขึ้นไปอีกใช่ไหมคะ
ใช่ครับถ้าไปขายต่างประเทศเนี่ยโอ้โห
ราคาไม่ต้องพูดถึงเลยเพราะว่าตอนนี้เทรนด์เรื่องความยั่งยืนมาแล้ว
ไปไปไม่ต้องพูดเลยไปครับ ใช่ครับ ก็มีอยู่กลุ่มหนึ่งไงกลุ่มที่จำเรื่องผ้าใยกัญชง
ค่ะ
แล้วก็ได้มีโอกาสไปไปจำหน่ายไปจัดแสดงที่ชิปญี่ปุ่นตอนนี้ออเดอร์ออเดอร์ไม่ไหวไหวเพราะเขาได้ตรา carbon footprint ไปนี่แหละนะครับอันนะครับเป็นการส่งเสริมผ้าไทยสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน
โอ้โห อืมค่ะ
ตามพระดำริของท่านเลยครับ
เห็นภาพชัดเจนเลยนะคะว่านำไปสู่ความยั่งยืนได้ยังไงทีนี้ท่านรองค่ะงานนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะชื่องาน
นะฮะ ฮะ
Silk Festival
ครับ
แต่ว่าจริงๆไม่ได้มีแต่ผ้าผ้าไหมอย่างเดียวใช่ไหมเพราะจริงๆผ้าไทยก็จะมีหลากหลายในในในหลายๆพื้นที่นะคะ
อ่า เราขออภัยครับผมผมลืมเล่าไปว่า
ค่ะ
ในโครงการผ้าไทยใส่สนุกเนี่ยนอกจากจะมีการส่งเสริมพัฒนาผ้าแล้วนะครับ
ค่ะ
เราจะมีการส่งเสริมพัฒนาจักสานโมเดล เครื่องจักสานที่เรียกว่าจักสานโมเดลเราก็ไปเอา
อืม
กระเป๋าลิเภาที่เป็นแบบแบบเก่ารุ่นเก่าที่ที่คุณป้าคุณแม่คุณยายเราถือเนี่ยมาพัฒนาเป็นรูปแบบให้ทันสมัยยิ่งขึ้นกระจูดที่มีแต่กระเป๋าใหญ่ๆก็พัฒนาให้มันให้มัน
ค่ะ อืม
ทรงทันสมัยยิ่งขึ้น
เป็นแฟชั่นมากขึ้น
ใช่ครับ
อืม
มีลวดมีลายอะไรต่างๆนะครับ
ค่ะ
แม้กระทั่งกระเป๋าเปยปาหนันอะไรต่างๆเนี่ยก็พัฒนาจนจน จนโอ้ผมว่า ตอนนี้เราก็ไม่แพ้แบรนด์ดังๆเลยนะครับ
อืมค่ะ
แข่งแข่งแข่งได้เลยนะครับนะ
ค่ะ
แล้วก็มีโครงการ Ethnic Model หรือผ้าชาติพันธุ์
ค่ะ
ซึ่งเราเริ่มกันเมื่อปีปีปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดคือไปพัฒนา ผ้าชาติพันธุ์ที่ที่ ที่เราเราเห็นก็คือตอนมีมีชีวิตอยู่พักหนึ่งที่เราชุดชาวเขาชาวอะไรมาใส่แล้วก็พัฒนาให้มันสามารถที่จะมาใส่ในชีวิตประจำประจำวันได้นะครับแล้วก็จะมีโครงการ บาติกโมเดล ไปพัฒนา
อืม
คือคือพอเราไปส่งเสริมเรื่องเรื่องผ้าผ้ามัดหมี่ผ้าไหมผ้าอะไรนะคนใต้น้อยใจนะว่าทำไมไม่มาส่งเสริมทางคนใต้บ้างท่านก็
บาติกทางใต้ค่ะ
พระองค์ท่านเนี่ยก็ ชอบชอบ งานทางใต้นะครับก็เลยมีพระราชทาน ผ้าพระราชทานลายผ้าบาติกให้ทั้งเป็นมากกว่าผ้าลายอื่นๆผ้าอื่นๆนะครับมีตั้งเจ็ดแปดลายนะครับเนี่ยป่าแดนใต้เทิดไทยเจ้าหญิงอะไรต่างๆที่เราที่เราได้รับรู้รับทราบไปนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นโครงการภายใต้โครงการนอกจากนั้นก็จะมีโครงการที่จะไปส่งเสริมให้คนรุ่นใหม่ ได้มาสืบสานภูมิปัญญา นะครับมีโครงการ Young โอท็อป Young Designer นะครับแล้วก็ ตัวส่งให้เพื่อ Young Designer เนี่ย เราพัฒนาผ้ามาแล้วผ้าสวยแล้วบางคนก็มีปัญหาอีกว่าเฮ้ยจะไปตัดที่ไหน
ใส่ยังไงใส่ไม่เป็นอ่า
จะไงจะออกแบบยังไงอะไรเงี้ย เราก็ไปสร้าง นักออกแบบรุ่นใหม่ที่อยู่ต่างจังหวัดให้มีทุกจังหวัดได้มีโดยการโครงการเนี่ย Young Design Young Designer ที่ผมทำนำเรียนไปนะครับ เนี่ยเพื่อที่จะ เป็นที่เอ้าไปเนี่ยไปผ่านน้องๆเราสร้างไว้หมดแล้วทุกจังหวัดนะครับแล้วก็ทำให้เกิด
อืม ค่ะ
ผู้ผู้ประกอบการดีไซเนอร์รุ่นใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยเรื่องโครงการนี้มันก็เลยครบรูปครบวงจรแล้วก็ทำเนี่ยมันถึงตอนนั้นผมนำเรียนมันส่งผลจริงๆครับทำให้ยอดมันถล่มทลายมาก
ค่ะ เป็นหลายหมื่นล้านเลยเนี่ยนะคะในระยะเวลาเพียงแค่ไม่กี่ปีแล้วก็
ครับ ใช่ใช่ครับ ฮะเพราะในงานเนี่ยมันก็เลยไม่ใช่ว่ามีแต่ผ้าไหมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีเครื่องเครื่องจักสาน
อืม
เครื่องเงินก็มีนะครับ
อ๋อค่ะ
เครื่องเงินเครื่องประดับเครื่องอ่านี่แหละเพื่อให้มันมัน ครบเรื่องแฟชั่นเรื่องการแต่งกายเนี่ย ทางกรมการค้าชนก็ไปคัด เครื่องประดับ ที่สวยๆ ที่เป็นโอท็อปนะครับระดับพรีเมียมเป็น เป็นผู้ประกอบการพลอยจากจันทบุรีร้านทองสุโขทัย
ค่ะ
มาจำหน่ายนะครับเครื่องเงินจากเชียงใหม่จากน่านอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็พวกเครื่องจักสานที่ผมนำเรียนไปแล้วจากจากจากทั่วประเทศเลยนะครับมาแล้วจะมีร้านมาจำหน่ายอยู่ นอกจากผ้าแล้วรวมทั้งผ้าหมดแล้วจะมีสองร้านสองร้อยร้านค้าที่จะมาอยู่จำหน่ายในงานนี้นะครับมีทั้งผ้าไหมมีกระเป๋า เครื่องเพชรเครื่องพลอยเครื่องประดับมุกอะไรต่างๆมีครบครบครับนะเป็นสามารถที่จะไปเลือกได้นอกจากนั้นเราก็จะมี
อืม
เดินช็อปเหนื่อยแล้วก็จะมีโอท็อปชวนชิมมา
อ่า
จำหน่ายห้าสิบ ห้าสิบร้านค้าครับนะ
อันนี้พลาดไม่ได้เลยนะคะค่ะ
นะฮะ สุดยอดโอท็อปชวนชิมเลยครับ
<laughs> ท่านรองค่ะทีนี้เมื่อกี้ท่านค้างเอาไว้กับเรื่องของแฟชั่นโชว์
ครับ
ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์เพราะว่าก็ถือว่ามี young designer มีผลงานของดีไซเนอร์ชั้นนำรุ่นใหม่ที่นำเอาผ้าไทยเนี่ยเอามาตัดเย็บเป็นผลงานที่ทันสมัยด้วยเล่าที่มาที่ไปฟังได้ไหมคะไฮไลท์อันนี้จะมีอะไรน่าสนใจบ้าง
ฮะ ครับ ครับ อ่าเดี๋ยวผมขอไล่ไล่เรียงงานไปเลยแล้วกันนะครับ
ค่ะ
คือเรื่องงานเราเริ่มในวันนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบแปดพฤศจิกายน
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย ในในเวลา สิบหกนาฬิกาเราได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนกัญญาเนี่ยจะเสด็จเป็นองค์ประธานเปิดงานนะครับซึ่งในงานในวันนี้หลังท่านเสด็จมาถึงเนี่ยก็จะมีการพระราชทานรางวัลให้กับผู้ประกอบการผ้าที่เข้า
ค่ะ
ร่วมประกวดผ้าลายพระราชทานผ้าลายสิริวชิราภรณ์ที่ท่านพระราชทานให้ให้เมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาซึ่งเราได้มีการไปโคชชิ่งไปสอนว่าวิธีการทำผ้า ลายพระราชทานลายนี้ยังไงผ้ามัดหมี่ทำยังไงผ้ายกทำยังไงผ้าขิดทำยังไงผ้าบาติกทำยังไงก็แล้วก็ผู้ประกอบการก็ส่งพามาประกวดแล้วก็ประกวดกันตั้งแต่ระดับ จังหวัดคัดมาตั้งแต่อำเภอมาจังหวัดแล้วมาเป็นระดับภาค แล้วระดับประเทศในระดับประเทศเนี่ย องค์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนกัญญาเสด็จไปเป็นองค์ประธานกรรมการประกวดซึ่งเราก็ประกวดไปแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมีผู้ได้รับรางวัลเนี่ยทั้งหมดห้าสิบสอง รางวัลก็จะมาพระราชทานในไหนเป็นเหรียญ ชนะเลิศก็ได้เหรียญทอง เป็นเหรียญเป็นเป็นเหรียญพระรูปของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอนะครับ เหรียญรองชนะเลิศก็เหรียญเหรียญเงินหรือเหรียญบรอนซ์และ ชนะเลิศอันดับสามได้เหรียญบรอนซ์นะครับซึ่งซึ่งซึ่งจะเป็นที่ภาคภูมิใจของของผู้ประกอบการพระท่านก็ช่วงแรก
ค่ะ
สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาท่านก็จะพระราชทานพระราชทานนะครับ รางวัลนะครับที่ผมนำเรียนไปแล้วแล้วก็ จะเยี่ยมชมนิทรรศการที่อยู่ภายในงานหลังจากนั้นนะครับไฮไลท์สำหรับวันนี้อีกงานหนึ่ง งานนึงก็คือมีการแสดงแฟชั่นโชว์
อืม
จากดีไซเนอร์ชื่อดังต่างๆเช่นนะครับจำนวนทั้งสิ้นดีไซเนอร์ของประเทศไทยทั้ง ชั้นนำของไทยเนี่ยสิบหกแบรนด์
ค่ะ
ก็ได้แก่แบรนด์สิริวัณวรีซึ่งก็นำผ้าไหมจาก มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพนะครับ แบรนด์ธีรวันนะครับจากผ้าไหมมัดมัดหมี่ธีรพันธ์นะก็ขอให้ธีรพันธ์พี่พี่จันธีรพันธ์นะผ้าไหมมัดหมี่จากไหมทองสุนารี แบรนด์เทียเตอร์นะครับผ้าไหมบาติกจากซาโลมาปาเต้นะครับ แบรนด์อาซาว่าของพี่หมูเนี่ยคือเอาผ้าไหมขิดจากอุดรธานีและผ้าไหมออร์แกนซ่านะครับ อิชชูผ้าไหมจาก ลายาบาติกนะฮะ วิชาลวิทย์ก็เป็นผ้าไหมจากโรง โรงโครงการนาวานาวาโมเดลนะครับ แล้วก็แบรนด์เจสุดารู้จักไหมฮะเจสุดานะครับ
รู้จักค่ะ แบรนด์ดังเลยนะคะ
มานะผ้าไหมมันมีลายสร้างสรรค์นะครับแล้วก็แบรนด์มิลินก็เอาผ้าขาวชาว
อืม
ชาวไทยภูเขาจากมูลที่ส่งเสริมอาชีพมามามาออกแบบนะครับแล้วก็แบรนด์แลนมีเป็นผ้าไหมบาติกจากโครงการบาติกโมเดลนะครับ แบรนด์ ที แอนด์ ที นะครับ ผ้าไหมบาติกจาก คายาบาติกกับ แล้วก็แบรนด์วิก วิชวิกทีวิกทีรุตวิกทีรุตนะครับผ้าไหมยกดอกลำพูนจากเรวัตไหมไทยนะครับแล้วก็รวมถึงแบรนด์ปาเย่อะไรที่อีกอีกห้าหกแบรนด์นะครับแล้วก็แบรนด์สุดท้ายนะครับก็จะเป็น แบรนด์ชัยโกเรเบิลนะครับใช้กลุ่มผ้าไหมไทยจอมือเอกลักษณ์ ที่มีลวดลายสร้างสรรค์มามาจัดแสดงซึ่งก็จะมีการเดินแสดงเดินเดินแบบ ให้ให้พวกเราได้ชมแล้วจากหลังจากนั้นเนี่ย ชุดที่ที่มาเดินแบบเราก็จะมาจัดแสดงหลังจากเดินแบบเสร็จแล้วมาจัดแสดงในงานคนที่ที่พลาดไม่ได้ชมก็สามารถที่จะไปเยี่ยมชมซึ่งงานเรามีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน จนถึงวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่หหก หเจ็ด Impact เมืองทองธานีนะครับ
ค่ะ ค่ะ จะเห็นได้ว่าหลาย ๆ แบรนด์เนี่ยเป็นแบรนด์ที่เป็นแบบคนรุ่นใหม่เลยนะคะเป็นแบบ young designer จริง
ครับครับ
ๆ เท่าที่ท่านได้ได้มีโอกาสพูดคุยหรือทำงานร่วมกันกับ young designer เหล่านี้เขาเห็นคุณค่าของความเป็นผ้าไทยแล้วก็ช่วยกันสนับสนุนตรงนี้ยังไงบ้างคะ
พูดถึงถึงดีไซเนอร์รุ่นใหม่ๆนะครับ
ค่ะ
จากเดิมเนี่ยเเราก็จะมีที่ทีมที่ปรึกษาผ้าไทยใส่สนุกซึ่งจะมีที่ที่หลักๆก็จะมีทั้งคุณหมูอาซาว่าคุณโรดอิชชูพี่จอมเธียเตอร์
ค่ะ
พี่ คุณธีรพันธ์อะไรเงี้ยนะครับที่จะเป็นหลักๆมาตอนหลังเนี่ยเราก็ได้ไปเชื้อเชิญเรียนเชิญทางดีไซเนอร์รุ่นใหม่ๆเช่นคุณเจนสุดาคุณนุกดิกเจ้าของแบรนด์ ที เอ็น ที เอ็น ที อะไรเนี้ยซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่ๆ
ค่ะ
เข้ามาลองมาเข้าร่วมโครงการปรากฏว่า บอกขอมาอีกได้ไหมขออยู่กับโครงการนี้เลยได้ไหมสนุก
โอ้ โอ้โฮค่ะค่ะ
ทำตามแล้วสนุกด้วยเลยเป็นตามโครงการผ้าไทยใส่สนุก
ค่ะ ค่ะ
ก็ ก็ก็ ก็ทำให้เราเกิดเกิด คนรุ่นใหม่ๆเข้ามาให้มันพัฒนาผ้าแล้วก็สามารถทำให้ให้เราเนี่ย เป็นตามคอนเซปต์เลยใส่ได้ทุกเพศทุกวัยทุกเทศกาลทุกโอกาสนะครับ
อืม ค่ะ
นะ แล้วทีนี้ถามว่าจะส่งเสริมให้คนคน มาสวมใส่ผ้าไทยได้อย่างไรเนี่ย เราก็ทรงกระทรวงมหาดไทยแล้วก็ เราก็ใช้สโลแกนผู้นำต้องทำก่อนเราก็จะให้ ส่งเสริมให้ทีมพวกข้าราชการกระทรวงมหาดไทยใส่ผ้าไทยทุกวัน
อืม
นะครับไปออกมติครม.เมื่อวันที่เก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ค่ะ
นะฮะให้ ให้ทุกส่วนราชการนะครับกำหนดให้มีวันใส่ผ้าไทยอย่างน้อยสัปดาห์ละสองครั้ง
อืม
อันนี้อันนี้เป็นการเป็นการกระตุ้นนะการกระตุ้นใส่ใส่ให้ชิน จนปัจจุบันแม้กระทั่งผมเองนะผูกเนคไทผมยังผูกยากเลยครับผมไม่เคยผูกไม่ใส่ ผมไม่ได้ใส่สูทมานานแล้วนะครับ ก็ก็ก็ทำให้เกิดความชินแล้วก็ใส่ง่ายมันก็ดูความจริงมันดูแลไม่ยากนะครับ มันมีผ้าหลายๆอย่างแต่ถ้าใหม่ก็อาจจะดูแลยากอาจจะค่าใช้จ่ายอาจจะตรงนั้นนิดหนึ่งก็สำหรับคนที่มีฐานะรูปก็ก็จะมีรายระดับนะคนที่มีรายได้ปานกลางหรือรายได้น้อยก็มาใส่ผ้าบาติกผ้าอะไรที่มีราคามันจับต้องได้ผ้าฝ้ายนะฮะ
อืม ผ้าฝ้ายนะคะเป็นผ้าฝ้ายอ่า
ผ้าฝ้ายอะไรต่างผ้าฝ้ายอะไรต่างๆก็เยอะมันมีหลากหลายฮะหลากหลายครับ
ค่ะ ค่ะ
คนที่ที่ โอ้มีอันจะกินหน่อยก็เลือกผ้า ผ้าขิดผ้ายกผ้า จกอะไรที่มันมีราคาผืนเป็นแสนเป็นล้านมันก็มีนะครับ
ค่ะใช่ไหมคะแต่ว่าก็ถือเป็นงานสะสมด้วยนะคะเพราะว่าอาจจะหาได้ยากในอนาคตด้วยแล้วไปงานอย่างเงี้ยความสุขอย่างหนึ่งเหมือนที่ท่านรองบอกว่า
ฮะ ใช่ใช่ครับใช่ครับ ฮะ ฮะ
เราจะได้เห็นผ้าสวยๆอ่ะผืนละเป็นแสนน่ะ
ครับ
ผืนละหลายแสนเราก็ได้เห็นแบบ
ผืนเป็นล้านมีฮะล้านสองนะ
ผืนก็เป็นล้านก็มี
ครับผม
แล้วโอ้โหเราเห็นแล้วเราก็คงไม่มีไม่มีความสามารถในการจะซื้อแต่ว่าแค่ไปเห็นเนี่ย
ซื้อก็ไม่ได้ครับเขาสั่งฮะ
<laughs> เขาสั่งไว้ใช่ไหมคะ
ใช่เขาสั่งเขาแล้วก็จองไว้เรียบร้อยแล้วครับ
แต่แค่ได้เห็นนะเราก็รู้สึกว่าโอ้โหนี่คือแบบเป็นงานที่ทรงคุณค่าจริงๆและนี่คือภูมิปัญญา ท่านรองทำงานตรงนี้แล้วก็แน่นอนคงได้มีโอกาสลงไปไปคุยกับกลุ่มแม่ๆที่ทอผ้า
ครับ
พอเราเริ่มพัฒนาแล้วก็ต่อยอดกับการทำให้ผ้าไทยใส่สนุกมากยิ่งขึ้นเนี่ยท่านลองเห็นการพัฒนาของผ้าของแม่ๆเขายังไงบ้างไหมคะ
พัฒนาขึ้นมากเลยครับ เรื่องแรกที่ผมผมตกใจคือแม่แม่มาป้าไลฟ์สดเป็นครับ
โอ้โห
<laughs> ผมตกใจมากเลยว่าเอ๊ะผมยังทำไม่ได้เลยเดินยืนใครมีเขาจะมีช่วงเวลาเที่ยงเนี่ย กับเวลาทุ่มหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ก็เอาคนโทรเนี่ยมาไลฟ์แม่บ้านแม่
ไลฟ์แต่คือทอไปด้วยไลฟ์ไปด้วยอย่างเงี้ยเหรอคะโอ้โห
ไลฟ์ใช่ครับก็เออมีคนมาเอฟมีอะไรโอ้ผมตกใจแล้วก็ในเรื่องของของ ลวดลาย
อืม
ลวดลายครับ ทุกคนสามารถที่จะออกแบบลายได้มีอยู่ปีหนึ่งรู้สึกจะปีสองพันห้าร้อยหกสิบ ห้าเนี่ยท่านพระราชทานลายดอกรักราชกัญญา
ค่ะ
ลายดอกรักราชกัญญาเนี่ยนะครับ มันจะมีจะเป็นมีมีเป็นลายตัว เอส แล้วก็จะมีช่องว่างให้ให้ทุกคนได้เติม
ไอเดียของตัวเองเข้าไป
ใส่เข้าไปเอาจะเป็นลายประจำจังหวัดหรือลายของที่ตัวเองชอบใส่เข้าไปในช่องนี้ก็เกิดการเรียนรู้เกิดการพัฒนาแล้วก็
อ่า
ทุกแม่แม่ป้าป้าเราก็สนุกกับการได้ได้ได้
อืม
ได้ได้ทำอะไรที่ใหม่ใหม่ใหม่ๆขึ้นมานะเกิดการแข่งขันเกิดการโอ้ปีนี้ตั้งปีหน้าตั้งตั้งตั้งใจจะมาพัฒนานู่นนั่นอยากจะได้เหรียญบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะครับ
ค่ะ อื
ก็
ม
ก็ กูมันเกิดการเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาอย่างอย่าง อย่างหน้ามือเป็นหลังมือเลย
ค่ะ
นะครับ
และนี่มันก็เหมือนเป็นเป็นบทพิสูจน์ถึงการพัฒนาอย่างยั่งยืนอีกรูปแบบหนึ่งเหมือนกันนะคะพอคนไทยหันมาใส่ผ้าไทยกันมากขึ้นใส่แบบในทุกวันใส่ให้สนุกมากขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
คนทำก็มีกำลังใจคนขายก็มีกำลังใจ
ครับ ใช่ครับใช่ครับนะฮะ
นะคะท่านรองค่ะอยากให้ท่านรองได้ฝากถึงงานนี้อีกครั้งหนึ่งกันแล้วกันเริ่มต้นวันนี้วันแรก
ใช่ครับครับ
นะคะเรียนเชิญค่ะ
ครับที่ผมนำเรียนครับวันนี้เป็นวันแรกที่การเริ่มจัดงานในวันแรกเราก็จะมีการไฮไลท์เราคือการเดินแบบแฟชั่นโชว์ของ ดีไซเนอร์ชื่อดัง สิบหก แบรนด์นะครับ วันที่สองคือวันที่ทีมงานของงานวันที่สองก็คือวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยเราก็จะได้ได้พระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเจ้าเธอท่านเสด็จมาเป็นองค์ประธานเสวนาการจัดตั้งสมาคมนักออกแบบของประเทศไทยนะครับซึ่งก็จะเอานักออกแบบที่ภายใต้โครงการผ้าไทยใส่สนุกเนี่ยมาจดทะเบียนมาตั้งตั้งเป็นสมาคมนะครับเพื่อเป็นการรณรงค์ส่งเสริมให้ให้เกิดการ รักการพัฒนาภูมิปัญญาผ้าไทยนะครับ แล้วก็ส่วนวันที่ไฮไลท์ของวันที่ต่อๆไปนะครับก็จะมีการจัดจำหน่ายสินค้านะครับผ้าไทยตามโครงการผ้าไทยใส่สนุกผ้าที่เข้าร่วมโครงการประกวด หลายพระราชทานต่างๆนะครับรวมทั้งผลิตภัณฑ์ที่เป็นจักสานเป็นเครื่องประดับนะครับแล้วก็ ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งนะคือก็มีโอท็อปชวนชิมในโอท็อปชวนชิมในวันวันที่หนึ่ง หนึ่งธันวากับสองธันวา
ค่ะ ค่ะ
จะมีไฮไลท์ก็คือเราจะมีโอท็อป X เชฟ
โอ
X กับ้เชฟชื่อดัง ในวันที่หนึ่งธันวาเนี่ยก็จะไปเอาโอท็อปชวนชิม
ค่ะ
X กับเชฟกิ๊ก
เชฟกิ๊กนะคะ
ครับเชฟกิ๊กครับ
ดังมากคนนี้อ๋อ
วันที่สองธันวาเรามีโอท็อปชวนชิม X กับเชฟแท็บ
อืม
อ่ะซึ่งก็จะเป็นการเอา เชฟที่เป็นคนที่เป็นอาหารสากล
ค่ะ
เอามาหยิบเอาโอท็อปชวนชิมไปพัฒนาให้เป็นเมนูที่ที่ที่รังสรรค์ขึ้นมาใหม่ๆอันนี้ก็จะมี
เก๋ไก๋มาก
ไฮไลท์นะครับ
ค่ะ
ของวันที่หนึ่งที่สองนะครับก็เชิญชวนเชิญชวนทุก ท่านผู้ชมและผู้ที่สนใจรักในการ ถึงแม้จะไม่รักแต่ลองไปไปแล้วจะรู้อยู่แล้วจะรักนะครับผ้าไทยใส่ให้สนุกรับรองว่าท่านไปแล้วเนี่ยท่านจะหลงเสน่ห์ผ้าไทยแล้วก็ศิลปะหัตถกรรมไทยอย่างที่ที่ที่พวก พวกเราเนี่ยได้ได้ชื่นชอบนะครับ ในงานนั้นก็จะมีผ้าตั้งแต่หลากหลายหลากหลายรูปแบบนะครับผ้าขิดผ้ายกผ้าไหมผ้าบาติกนะครับผ้าชาติพันธุ์มีทุกอย่างนะครับตั้งแต่ราคาย่อมเยาจนถึงราคาแพงแล้วก็ท่านไปเลือกไปลื้อไปซื้อไปจับเอานะครับนะฮะ
ค่ะ รับรองเลยว่าไปงานนี้เนี่ยนอกจากท่านจะได้ หลงรักผ้าไทยแล้วเนี่ยท่านจะได้ภาคภูมิใจ
ใช่ครับ
ภาคภูมิใจในความเป็นคนไทยจริงๆนะคะ
และเป็นส่วนหนึ่งที่ส่งเสริม
ใช่ค่ะ
เศรษฐกิจไทยครับ
ท่านรองค่ะในเนี่ยท่านรองก็มาในฐานะที่ยังเป็นแฟนคลับงานโอท็อปขออนุญาตเรียนถามช่วงท้ายรายการ
ครับ
<laughs> พอจบจากงาน Silk Festival แล้วเนี่ยปีนี้งานโอท็อปจะเริ่มต้นเมื่อไหร่ยังไงคะ
ครับก็เป็นประจำทุกปีในในช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยก็จะจัดงาน โอท็อปซิตี้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งจะเป็นเทศกาลของฝากของขวัญที่เราจะ เลือกของขวัญไปไปไปฝาก ญาติพี่น้องเราในเทศกาลปีใหม่อันนี้ปีนี้เรากำหนดได้กำหนดจัดงานในวันในระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ Challenger หนึ่งถึงสาม Impact เมืองทองธานีครับก็
อ่า
ฝากไว้อีกงานนึงครับถ้า หลังจากซื้อผ้าไทยชุ่มฉ่ำหัวใจกันแล้วก็ไปซื้อของฝากของฝันไปสำหรับ ให้ฝากญาติพี่น้องในในงานโอท็อปซิตี้ครับ
ค่ะอย่าลืมนะคะสองงานสำคัญค่ะที่จะช่วยกันสนับสนุนสินค้าท้องถิ่นและภูมิปัญญาไทยนะคะงาน Silk Festival สองพันยี่สิบสี่ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สองธันวาคมที่ Impact เมืองทองธานีและก็ทิ้งท้ายกับงาน โอท็อป City ปลายปี สิบสี่ถึงยี่สิบสอง ธันวาคมที่ Impact เมืองทองธานีเช่นเดียวกันวันนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะท่านรองอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนนะคะท่านรองวรงค์แสงเมืองขอบพระคุณนะคะ
ครับ
หมดเวลาของเคลียร์คัดชัดเจนค่ะนี่กับท่านรองลาไปพร้อมๆกันเลยนะคะสวัสดีค่ะ